วันนี้ค่ะพบกับช่องของ Weir Channel สดใสกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว สีที่เราซื้อมาวันนี้ คลอรีน 72 สี ที่จริงเราจะซื้อ 180 สี แต่เราคิดว่าซื้อที่สักกระจมดีกว่า เพราะว่ามันเกินไปเลยไง อ่ะ ให้ดูราคานะ มันไม่โฟกัสอะ โฟกัสสิ อ่ะ 300 นะคะ 300 300 คือราคาขายส่งมันคือ 280 บาท เห็นไหมเนี่ย เราซื้อสามกล่องขึ้นไป 280 บาท แต่ถ้าเราซื้อกล่องเดียว 300 บาท เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลย วิธีการเปิดก็ดันตรงนี้เลย คือมันเป็นลังกระดาษด้วยไง เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูกันหมดเลย ยากคือลำบากมากเลยนะ คือถ่ายคลิปคนเดียว ชั้นแรกก็จะมีสีอะไรบ้างเนี่ยดูนะ คือชั้นแรก นี่เลย สวยมากอ่ะ ไปดูชั้นสองกันเถอะอ่ะ จึ๊บ
เท่าไหร่ก็หมด
ถ่ายคลิปอยู่
เรียนในผ้าห่มกูนะ
อ๋อ เงียบๆหน่อย อ่ะ สี อันนี้ก็จะเป็นคลอรีน มีสีขาวด้วย อันนี้ก็จะเป็นคลอรีนเหมือนกัน กินสีสวยมาก โอเค อันนี้ก็จะเป็นสภาพนะ จากงานบวชพี่วุฒิยังไม่ได้เก็บเลย จากงานบวชพี่วุฒิยังไม่ได้เก็บนะคะ ไปเนี่ยไม่กล้าเปิดให้คุณดู โอเค ถือว่าไปซื้อเถอะ มันดีมากเลยนะ เนี่ย ไอ้สีตรงนี้ตรงแยะ 300 บาทนะ ขายอยู่ที่นี่นะคะ วันนี้ บ๊ายบายค่ะ